เมื่อฉันอะอินกับรายการ Culinary Class Wars จากเกาหลีเว้ยแล้วแบบทำเมนูจากร้านสะดวกซื้อทุกคน เฮ้ย บ้านเราก็มีร้านสะดวกซื้อ ก็ต้องลองหน่อยปะกับเมนูทีรามิสุเกาลัด เราก็เป็นคนชื่นชอบ Napoli Matfia อยู่แล้วด้วยปะนี่เราก็ซื้อของมาจากร้านสะดวกซื้อนี่เราซื้อมาจากลอสันนะทุกคน ขั้นตอนแรกนะ เราใส่เกาลัดไปทั้งหมด 100 กรัม ก็คือประมาณ 2 ถุง แล้วก็ใส่นมไป 100 เอาไปต้มให้มันเดือด แล้วก็เอาเกาลัดอะใส่เข้าไปในโถปั่น แล้วก็ใส่นมสดเติม คือจริงๆอ่ะ มันยังไม่ละเอียดเราก็เลยเติมอีกประมาณ 50 กรัม มันก็จะได้เป็นเนื้อ texture ที่ดูข้นๆหนืดๆนิดนึง พอเสร็จแล้วเราก็เอาที่เราไปปั่นเนี่ย เอาใส่ถุงซิปล็อก แล้วก็เดี๋ยวเอาไปแช่ freeze กันค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่เอาไปเขาเลยเอาไปแช่ freeze อะมันจะร้อนเกินไป แล้วถ้าไปผสมกับครีมอะมันจะเสียได้ มันแตกตัวแยกชั้นอะ แล้วก็เอาครีมบันเนี่ยทั้งหมด 3 ก้อนอ่ะเดี๋ยวเราจะตีด้วยเครื่อง Hand Mixer เพื่อให้ครีมมันผสมเข้ากันแบบละเอียดเหมือนวิปปิ้งครีมมากขึ้น จริงๆอ่ะเขาจะใส่ครีมชีสแบบครีมมัสคาโปนกันเข้าไปด้วย แต่ด้วยความว่าเรายึดไงว่าเราหาของได้จากร้านสะดวกซื้อ ซึ่งมันไม่มีเราก็เลยไม่ใส่ เอาเกาลัดที่เราไปแช่ freeze ออกมา อันนี้รู้สึกว่าแช่ freeze ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงได้นะ เอามาผสมกับครีมบันที่เราตีไปตอนแรกให้ส่วนผสมมันเข้ากัน นี่แหละสีนี่แหละ พอเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมฝั่งชุบเนื้อบิสกิตที่จุ่มกาแฟเนี่ย จุ่มไม่ต้องนานนะทุกคนประมาณ 3 วิพอ แล้วก็ขึ้นเลยเดี๋ยวมันแฉะไป ขั้นแรกเราก็ตามด้วยครีม ชั้นที่ 2 เราก็บิสกิต นี่แล้วก็ตามด้วยครีม สวยงามอ่ะ โอ้โห เป็นไง มีปงมีปาด จริงๆอ่ะ ถ้าแช่ข้ามคืนได้จะดีมาก มันจะเซ็ตสวย แต่เราก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะระหว่างที่เรารอเราก็นำโกโก้ครันช์ของเราไปบดละเอียดด้วยเจ้าเครื่อง Hand Blender ใช้งานง่ายมากทุกคนไม่มีสายเกะกะด้วย แม้เราจะมีปลั๊กเราก็ไม่ใช้ค่ะ ใช้แบตค่ะรุ่นนี้ พกพาไปได้ทุกที่ด้วยทุกคน ทุกคนไม่คิดว่าของจากสะดวกซื้อจะทำทีรามิสุได้อะไรขนาดนี้ คือราคาหมดไป 418 บาทนะ แต่คือก็อร่อยจริงๆอ่ะ ลองทำดูได้ อร่อยนะ หอม เนียนนุ่ม มีกลิ่นกาแฟ ครีมเกาลัดของเรา แล้วก็โกโก้คั้น อร่อย